สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Yinglaughlaugh คลับหัวเราะนะคะ วันนี้หญิงก็จะมาแนะนำนะคะกับท่าทางการหัวเราะ ที่ง่ายเหมือนเดิมนะคะ แต่สามารถที่จะเปลี่ยนอารมณ์ของเรานะคะ จากเฉาๆนะ ให้สดชื่นเบ่งบานเหมือนดอกไม้ทิวลิปโตะของหญิงนะคะ เราก็มาเริ่มต้นจากการหายใจธรรมดาก่อนเลยค่ะทุกคน หายใจเข้า วาดมือเข้า หายใจออก พาตัวเองนะคะ มาอยู่ที่ปัจจุบันก่อน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก กางมือออกไปค่ะ ผายมือออกไป กว้างๆ เหมือนเรากำลังว่ายน้ำในอากาศ ทีนี้เราชูแขนขึ้นฟ้า หายใจเข้า หายใจออก ยิ้ม อ้าปากกว้างๆเข้า ยิ้ม อ้าปากกว้างๆ ลอง ทำหน้าหลวมๆนะคะ หน้าหลวมๆ <laughs> หน้าหลวมๆทำยังไงนะ บางคนอาจจะสงสัย หน้าหลวมๆก็คือ เหมือนกับให้เรารู้สึกว่าหน้าเราเบา เบา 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 พูดคำว่าเบาออกมา เบา หลับตา เบา เบา สบาย เบา สบาย แล้วค่อยๆ ขยับปากให้กว้างขึ้น ออกเสียง ออกเสียง ขยายมือด้วย กว้างขึ้นหรือยังคะ หลังจากนั้นนะคะหญิงจะสอนทุกคนออกเสียงคำว่า โฮโฮฮะฮะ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 ยกมือขึ้นโฮโฮฮะฮะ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 โฮโฮใช้ท้อง โฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะยิ้มแย้มโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะเร็วขึ้นโฮโฮฮะฮะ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  ปล่อยร่างกายสบายสบาย โฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะ หายใจ อีกสองครั้งนะคะหายใจเข้าดึงมือขึ้น หายใจออกผ่อนคลายสบาย หายใจเข้าดึงมือขึ้นมา หายใจออก ทิ้งทุกอย่างลงไป เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> เดี๋ยวเรา มา ต่อ ด้วยท่าปรบมือนะคะเวลาที่เราปรบมือนะคะโดยให้นิ้วชนนิ้วประกบกันนี่นะคะจะช่วยกระตุ้นเลือดลมให้หมุนเวียนดีนะคะแล้วก็เป็นการปลุกเซลล์ต่างๆให้ตื่นด้วยนะทำไปพร้อมกันนะคะ1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสียงโฮโฮฮ่าฮ่าฮ่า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 ใส่ความร่าเริงค่ะฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮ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 ฮ่าฮ่าฮ่าเปลี่ยนเป็นไก่โฮโฮฮ่าฮ่าฮ่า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 เปลี่ยนเป็นจ็อกกิ้งโฮโฮฮ่าฮ่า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 เร็วขึ้นค่ะโฮโฮฮ่าฮ่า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 โฮโฮฮ่า ปล่อยเสียงหัวเราะมาค่ะ ปล่อยเสียงหัวเราะมาค่ะ หลับตาสักครู่หนึ่ง อยู่กับร่างกาย สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น เราสามารถที่จะ เพิ่มเวลาช่วงนี้ได้นะคะ หมายความว่าช่วงที่เราหัวเราะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคูลดาวน์ร่างกายตัวเองและลมหายใจให้กลับมานิ่งและมั่นคงนะคะ เราจะใช้เวลาตรงนี้ได้นานขึ้นตามที่เราสะดวกเลยนะคะ ก็วันนี้หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยทุกคนเนาะในการเพิ่ม energy แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนจากดอกไม้ที่กำลังเฉาๆนะคะ ให้เบ่งบานด้วยเทคนิคของการใช้พลังงานของเสียงหัวเราะนะคะ แล้วมาเจอกับหญิงลับๆในคลิปหน้านะคะโฮโฮโฮฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณค่ะ